อันนี้ก็มาที่บูธ ถ่านสร้างผลิตภัณฑ์นะครับบูธ
<laughs>
ทำงานสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ สร้างผลิตภัณฑ์ครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ นะครับ มีหลายอย่างนะครับ
มีหลายอย่างครับ
มีหลายอย่างนะฮะ ดาดถ่านทรายแมว
ถ่านทรายแมว
นะถ่านดูดกลิ่นดูดซับรังสีหน้าจอคอม นอกจากนี้ก็ยังเอาไปทำพวกสบู่ถ่านยาสีฟันอ้าวอาจารย์ครับ ครับผมขอบคุณครับ <laughs> เอ่อเอาไปดูดรังสีหน้าจอคอมพิวเตอร์หากเหคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าป้องกันประสาทหูประสาทตาเสื่อม
ครับ
อันนี้ เป็นงานวิจัยผ่านงานวิจัยมาแล้ว
ครับท่านใดสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องการทำแยมกระเจี๊ยบนะครับสิบโมง
นะฮะวางหน้าจอคอมไมโครเวฟโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กแท็บเล็ต
ครับอยู่หน้าเวทีกลาง
ได้หมด
จะมีการสอน
ที่มันมีรังสี
ไปวางไว้
วิธีการทำแยมกระเจี๊ยบครับโดยอาจารย์ไก่
ก็วางไว้ดูดซับรังสีใช่ไหมครับ
ครับคือ
และเกษตรนะครับท่านใดสนใจมาร่วมลงทะเบียนได้เลยครับตอนนี้ครับ
อย่างสมมติว่าหน้าจอนี่นะฮะ มันมันมีรังสีจะแผ่ออกมาข้างๆหรือว่า
ครับ
ใกล้ถึงเวลาแล้วอาจารย์บอก
พุ่งออกมาตรงๆอย่างเงี้ย ทีนี้เราเอาตัวเนี้ย ไปวางข้างๆจอฝั่งซ้ายขวา
สิบโมงครับสิบโมงสิบ
อ๋อ
มัน
โมง
อันนี้คือมัน
ก็จะดูดรังสีไป
อ๋อดูดรังสีก็เป็นถ่านธรรมดาถ่านถ่านที่มันคาร์บอน
เป็นถ่านคาร์บอนครับเป็นเป็นคาร์บอนฮะเป็นเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อครับ
เนี่ยฮะ
นี่สามารถดูดซับรังสีที่หน้าจอคอมอะไรได้ด้วยนะครับ
อ่า ที่เป็น ได้ครับได้
ที่ตอนนี้ที่นั่งจำกัดมากเลยครับ
นอกจากดูดกลิ่นนะฮะในห้องนอนห้องน้ำตู้เย็นตู้เสื้อผ้า
มีประมาณยี่สิบที่นั่งครับ มีคน
อ๋อดูดรังสี
รถยนต์ห้องรับแขก
จองคิวแล้ว
ได้ด้วย
ครับผม
ใกล้จะเต็มแล้วนะค่รับ
ที เอ่อ
ด่วนๆเลย
จ่าเขาเคยไปที่ประเทศดูไบ แล้วประเทศดูไบนะให้ผมทำเอาถ่านเนี่ย เอามาทำปั้นเป็นอันอย่างเงี้ยขนาดเนี้ย
อืม
นะครับ เหมือนธูป ให้ ยาวๆอย่างก็ไอ้ไอ้หญ้าดอกธูปเราอะนะนั่นแหละ แล้วเขาเอาไปปักที่โรงแรม
เอาครับ
ที่ประเทศดูไบ
เราจะเริ่มแล้วนะครับการทำ
ที่ห้องรับแขกของโรงแรมเพื่อเอาไว้ดูดกลิ่นอับแล้วก็ไปโชว์ไปด้วยเลย
เจี๊ยบครับผม
อ๋อ
นะฮะเราก็หาภาชนะอะไรสวยๆใส่
ครับ
นะครับ อย่างเช่นที่ผมไปที่ชัยภูมิบ้านด็อกเตอร์เกรียงศักดิ์
อ่าเริ่มเลย
ท่านให้ผมไปติดโซลาร์เซลล์
ผม
ที่ห้องท่าน
อ่าสวัสดีครับพี่จ่ายสวัสดีครับ
แกจะใส่ตะกร้าสวยๆแต่เอาถ่านอย่างเงี้ยใส่เนี่ย
ครับ
ครับ
ครับครับ
ไม่ได้ไม่ได้แปรรูปอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
แกบอกว่า
อ๋อ
แกตั้งไว้สี่มุมบ้านเลยสี่มุมห้องเลย
มีเรือเจี๊ยบด้วย
เพราะว่าแกก็รู้ว่า
สวัสดีครับ
ในห้อง สามคูณสามเมตรเนี่ย ใช้ถ่านสามกิโลที่ดีที่สุดได้ที่ได้ผลที่สุด
ใส่ตะกร้าไว้เลย
ครับ สามกิโล
ถ้าทำเป็นรูปทรงสวยๆยิ่งดีใหญ่เลยอัดแท่งเขาเลย
ยิ่งดีใหญ่เลยครับ
อัดแท่งเลย
สามกิโล
ใช่ นั่นแหละ
สามกิโล
อ่า
ก็ไม่เยอะนะ
ครับผม
นั่นแหละ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
นี่รวมหมดนี่ก็น่าจะสามกิโล
เนี่ย ครับนั่นแหละนั่นแหละ แต่ถ่านไม้ไผ่อาจจะเบา
ถ้าท่านใดสนใจที่จะเรียน
ไม่น่าเชื่อ
อืม
รู้การทำแยมกระเจี๊ยบนะค
ทำไมมันเป็นไปได้อะผม
เดี๋ยวมาเจอได้ที่หน้าเวทีกลางได้เลยนะครับตอนนี้
ทีนี้ทีนี้ไม้ไผ่เนี่ย มันมีคุณสมบัติพิเศษนอกจากเอาไป
อ่าอ่าครับ
อันนี้ถ่านไม้ไผ่
เอ่อทำถ่านดูดกลิ่นแล้วเนี่ยมันยังไปทำพวกเครื่องสำอางสบู่ถ่านยาสีฟันนะฮะพวกเอ่อสารปรับผิวนุ่มอะไรต่างๆพวกนี้
ง่ายๆครับง่าย
นะฮะ
ของไม้ไผ่นะเฉพาะไม้ไผ่นะครับ
ไม้ไผ่ครับแล้วก็น้ำส้มคั้นไม้ก็เอาไปทำพวกสารปรับผิวนุ่มผ้านุ่ม
ต้นไม้ เครื่องสำอาง อ๋อ
อุตสาหกรรมลมยาอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
ไม้ไผ่ถ่านไม้ไผ่นะครับเป็นเครื่องสำอางได้นะครับ
ครับ นะ อ่า เนี่ยแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องสำอางอย่างเดียวนะอา
ๆอ่า
เดี๋ยวนี้ วงการแพทย์แล้วประชาชนทุกคนยอมรับแล้วว่าที่เราทานแก้โรคท้องร่วงคือถ่าน
ยอคือฐานที่เป็นไอ้คาร์บอนอะไรไอ้คาบายคาบาย
ใช่แท่งคาร์บอน
อืม
หรือยาดำ
แก้โรคท้องร่วง
มีตามเซเว่นตามโรงพยาบาลต่างๆครับ
ครับครับครับ
อ
และตอนนี้
คาบาย
ืม
ทางปศุสัตว์ทางโรงพยาบาลก็เอาถ่านไม้ไผ่เนี่ย ไปใส่แคปซูล ให้สัตว์สัตว์เลี้ยงเราทาน ปศุสัตว์ก็จะเอาไปแก้อย่างเช่นสุนัขกับแมวมันซนพวกนี้ชอบโดนยาเบื่อ
อืมอืม
นะแล้วก็ไก่พื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยไปคุยเขี่ยตำนาเขาเขาเบื่อหนูมั่งอะไรมั่งไปโดนยาเบื่อถ้ามันโดนมาไม่ถึงขนาดตายเลยง่ายเขาก็จะเอาถ่านตัวเนี้ย ผสมน้ำแช่น้ำแล้วกรอกให้กิน
อ
มัน
หรือืว่าถ้ามัน
ม
เวลามีน้ำในฟาร์มแล้วก็ในคอกไก่เล้าไก่แล้วเอาโยนใส่น้ำให้มันกินทุกวันก็ไม่ดีป่ะเหรอ
ยังมันกินเองได้ ครับ ก็ได้
ได้ไหม เป็นยา
เขาให้ให้กิน
ป้องกันโรคด้วย
อ่าป้องกันโรคท้องร่วง
นะครับ
อ๋อ
ได้เลยแล้วก็
แรกเผาถ่านก็โยนให้ปลากินได้เลย ไม่เป็นถ่าน
เออปลามันจะไม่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 กิน
อ๋อต้องเป็นบดก่อน
เออ
บดก่อน
ส่วนมากเขาจะเอาไปใส่ตู้ปลา
ใส่ตู้ปลาอ๋อ
ปลาสวยงาม <laughs> ปรับปรุงเรื่องน้ำ
อ๋อปรับปรุงน้ำ
เพราะว่าถ่านเนี่ยมันไปทำไส้เครื่องกรองน้ำ
อืม
อ่าใช่ใช่ผมเคยทุบออกมาดูอยู่
แต่ อ่าแต่ถ่าน
อืม
เขาเรียกคาร์บอนคาร์บอน
ที่ทำไส้เครื่องกรองน้ำส่วนใหญ่เราจะเป็นถ่านกะลา
คาร์บอน
เพราะถ่านกะลาจมน้
อ
ครับ
๋
ำถ่านกะลาไม่ลอยนะครับ
อถ่านกะลาจมน้ำ ไม่ลอย
ถ้าถ้าเป็นซีกอย่างนี้ลอย
อืม
แต่ถ้าไปบดป่นแล้วจมน้ำหมดเลย
ถ้าบดแล้ว
อืม
ที่มันกองอยู่ในใต้แพงเนี่ย
ครับอ่าแล้วนะอ่า
ของคาร์บอนกองคาร์บอนอ๋อครับ
ใช่แล้วน้ำส้มควันไม้จากกะลานี่จะดำปีเลย
อืม
ผมก็นึกว่าสกปรกผมถอดทิ้งด้วยเลย
ครับ <laughs> นั่นแหละ
อืม
อืม
เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นคาร์บอนแต่ว่า มันผมถอดออกมาจากไส้เครื่องกรองน้ำที่ลงน้ำแข็ง
อ่าครับครับ
มันก็เลยมีคลอรีนจับอยู่นะฮะมีคลอรีนจับอยู่มีสารส้มจับอยู่
ขาวอะนะ
พอดีที่รถผมมันมีอยู่ผมเพิ่งบอกไปงานหลวงพ่อโสธรเพิ่งมาตะกี้นี้ อ่าตัวที่ยังไม่ได้ใช้อะมี แต่อยู่ในรถ ทีนี้ผมแยกเป็นสองชุดไง เอามานี่ชุดนึง
มันใช้แล้วใช่ไหม
อันนี้ใช้แล้วครับใช้แล้ว
อ๋อเหมือนเครื่องที่ทำน้ำแร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นี่แสดงเขาไม่ได้เอาไส้เครื่องกรองน้ำขึ้นมาไปไว้ไหนนะ
โอ้ผมไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นไฟฟ้าได้เนาะ
ครับอ๋อมันเป็นตัวนำครับทีนี้ถ้าถ้าเป็นถ่านกะลาถ่านไม้เนื้อแข็ง
ตัวนำ
เขาก็จะเอาไปทาทำถ่านกบไฟฟ้าสว่านไฟฟ้าหินเจีย
อืม
พวกมอเตอร์
ครับ
มอเตอร์ทุกตัวต้องมีถ่าน
อ่าถ่านถ่าน
แปลงถ่านนั่นเหรอ
แปลงถ่านใช่
กันถ่านถ่านซ้ายขวาอยู่ทุ่นน่ะอยู่ทุ่นน่ะ
<laughs> ทุ่นทุ่นถ่านแปลงถ่าน
แปลงถ่าน
นั่นแหละ ไม่งั้นมอเตอร์ก็จะไม่ทำงาน
ไปอัดแข็งไปอัดแข็งข้างใน
เพราะถ่านตัวนี้เขาเรียกว่า
อ๋อ ผมคิดว่าตอนแรกทำมาจากพวกแร่
อ่า
โลหะต่างๆ
นี่เนี่ย
ทำมาจากเนี่ย
ถ่านตัวนี้จะไปช่วยเขาเรียกว่ามันจะไปช่วยผลักดันอิเล็กตรอนให้ทำงาน
อ๋อนำ มันอ๋อเนี่ยมันนำไฟฟ้าด้วยไง
อิเล็กตรอนก็จะไปเอ
เออมันไอ้นี่มันนำ
ใช่ไหมล่ะ
อ
ไฟฟ้าไงเป็นเหมือนทองแดง
เออมันนำไฟฟ้าไง
ใช่ใช่
ให้
เออมันนำไฟฟ้าอ๋อทำจากไอ้พวก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อ่า
ถ่านไม้แข็งนี่เอง
ครับแล้วก็ถ่านไฟฉายเรา
อ๋อดำๆที่ออกมาเล่นเขียนหนังสือมาก่อนนะ
แกนแกนน่ะ
อ๋อแกนกลางกันเหรอ
ใช่แล้วก็ดินสอเราเนี่ย
อ๋อดินสออ่าใช่
เป็นคาร์บอนทำจากถ่านพวกนี้
อ๋อ
ทานไปใช้ตากบสมัยก่อนแล้ว
เพิ่งรู้
ใช่
เอาไปถือเอาไปหนีบไม้เอาไปอะไรกันนะโบราณ
ผมเพิ่งรู้นี่ว่าแปลงถ่านนี่ทำจากไอ้พวกไอ้ ไม้เนี่ยไม้แข็งอัด
ถ่านเนี่ย เหมือนของวิเศษเลยนะอ่ะ
อ๋อมันเป็นแนวนำไฟฟ้า
ถ่านเหมือนของวิเศษสามารถให้เรากินแก้โรคท้องร่วงได้
ครับครับ
เออทำไปทำบำรุงผิวพรรณขัดผิวอะไร ต่างๆได้เยอะแยะไปหมด นะ แต่ต้องเป็นถ่านคาร์บอน
อืม
เออที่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 ผมอธิบายตะกี้นี้บอกว่า เออเวลาผมไป อธิบายตามโรงแรมตามอะไรต่างๆ พูดถึงถ่านการเผาถ่านแล้วผมก็จะบอกเขาว่า เราต้องอนุรักษ์ป่า
ครับ
ป่าต้องไม่หมดป่าต้องทีนี้เขาก็
นี่นะครับเราต้องอนุรักษ์ป่านะครับ ถ้าเราไม่มีป่าไม่มีไม้ไม่มี
ทีนี้ทีนี้เขาจะถาม
ถ่านนะครับ
ใครจะไปเชื่อมตัวนำไฟได้
นี่เป็นการแปรรูปถ่าน
นะ
เออนี่มัน
เขาจะถามผม
ทำได้หลายอย่างนะ
สื่อกลาง
ว่า
ครับในแปลงถ่านในพวกมอเตอร์ต้องใช้
นะ
แค่ขั้วบวกลบมาจี้ก็
ถ่านอัด ไม้แข็งเนี่ยมาอัดเป็นแปลงถ่านเพราะว่า
มากับ มันไม่ไม่ช็อตด้วยใช่ไหมมันไม่ช็อตคือมันไม่ช็อต
แท่งมันเป็นคาร์บอนนี่มันก็
ใช่ใช่
สามารถนำไฟฟ้าได้ดีสุดยอดนะครับ
ถ้าไปแปะสองอันมันจะก็จะไม่มีไฟฟ้าขึ้นไง
อ๋ออันนี้มันมันมีไม่มี
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ถ้าแต่สองอันเข้ากันก็ไม่ติดเพราะไม่มีนำตัวนี้นำไฟใช่ไหมครับ
อ๋อติดติดติด มันเป็นมันเป็นเหมือนสะพานไฟเป็นตัวนำ